ไพลินสัพพิพัฒน์ค่ะ เป็นเจ้าของ Morning Hostel ค่ะ ก่อนว่ามันมาจากชื่อค่ะ ชื่อมันมาจากคำว่าหมอนอิง ซึ่งแปลว่าหมอน ซึ่งแปลว่าที่พักที่พักพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็เสิร์ฟอาหารเช้าเลยเราเลยใช้คำว่า morning ซึ่งมันเป็นรากศัพท์กัน ถ้าเกิด morning หรือว่าหมอนอิงก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนการตกแต่งเนี่ย เราจะเน้นว่า เหมือนเรารับลูกค้าต่างชาตินะคะ เราต้องการการอบอุ่น เมื่อถ้าเกิดเขามาปุ๊บเหมือนเขาได้อยู่บ้าน โดยหมอนอิงโฮสเทลนะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอย Lat Krabang 42 ค่ะ ห่างจากสนามบินประมาณ 10 นาทีเองค่ะ แล้วก็ส่วนที่พักเรานะคะ ได้รับรางวัลหลายหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นของ Agoda เราได้คะแนน 9.1 แล้วก็ Booking.com ก็ได้ 9.2 นะคะ เราเป็น Superhost นานถึง 3 ปีนะคะ รับรองได้ค่ะว่ามาพักกับเราเนี่ยอบอุ่นแน่นอนค่ะ คีย์การ์ดนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็มีกล้อง CCTV 4 ชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดก็ต้องมีที่กดล้างเจลเนาะ เดี๋ยวจะพามาดู ห้องด้านล่างก่อนเลยค่ะ ห้องด้านล่างจะเป็นห้องเตียง2ชั้นค่ะ โดยที่ สำหรับ4ท่านเมื่อมาเป็นกรุ๊ปอะค่ะ เป็นห้องขนาดเตียง 3.5 ฟุตจำนวน 4 เตียงค่ะ โดยที่มีน้ำแล้วก็ผ้าเช็ดตัวให้นะคะ แล้วก็แชมพูครีมอาบน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องสำหรับ 3 คนนะคะ จะมีอยู่ 3 เตียงค่ะ โดยห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องเตียงใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นห้อง Deluxe Room ค่ะ โดยที่จำนวนห้อง Deluxe Room ของเราก็จะมี 6 ห้องค่ะ ถ้าเกิดเป็นห้องเตียง 2 ชั้นสำหรับ 4 ท่านจะมี 2 ห้องค่ะ และ 3 ท่านมีอีก 2 ห้องค่ะ รวมทั้งหมดว่าห้อง ที่โฮสเทลเราอะค่ะ มีจำนวนอยู่แค่ 10 ห้องเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่นะคะต้องการที่จะเข้าพักที่นี่นะคะ สามารถจองได้โดยตรงนะคะผ่านทาง Facebook ค่ะ Morning Hostel Bangkok หรือว่า โทรมาโดยตรงก็ได้ค่ะที่ 0628212888 หรือว่าจะจองผ่านช่องทาง Agoda หรือว่า Booking ก็ได้นะคะ